ค่ะอุตุธรรมานะคะ วันนี้พามาดู ไม่ใช่พามาดูสิ พามาทำเนาะ พามาทำปลานะคะ นี่นะคะปลา ให้รู้ว่าปลา50 บาทเราได้กี่ตัวนะคะ เป็นปลานิลนะคะ เป็นปลาตัวเล็กๆเนาะ50 บาทนะคะ นี่จะมาแล่ปลาไว้ นี่คือ50 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาแล่ปลาไว้เนาะ เรามาแล่ปลาทำปลาไว้จะได้เอาไว้กินได้นานๆ ดูมาดูว่าได้กี่ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว50 บาทได้9 ตัว มาค่ะ ตอนนี้เราจะมาถอดเกล็ดกัน เปิดน้ำใส่นิดนึงแล้วมันคาว นี่มีน้ำไหลด้วย แต่เราใส่แค่นิดเดียวพอนะ พอให้มันจับได้ไม่ติดมือเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้จะมาถอดเกล็ดก่อนนะคะ เพราะว่าปลาตัวเล็กเขาไม่ถอดเกล็ดให้ แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่อะเขาจะถอดเกล็ดให้อยู่ ปลาตัวใหญ่ วันนี้ไปดูปลานิลตัวใหญ่อะมันตัวละ200 กว่าบาท เอ้ยไม่ใช่ตัวละสิสองตัว สองตัว100 กว่าบาท ใช้มีดขูดนี่แหละ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นปลานิลแช่ฟิตมาเนาะ มันก็เลยเป็นแบบ ยังไงดี เขาก็เลยขายในราคาที่ถูกลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถอดเกล็ดเอ็นมันก็จะอันนี้เนาะ จะถอดได้หมดกว่าถึงถ้าให้ทางร้านเขาถอดให้อ่ะ เขาก็ถอดไม่หมดเหมือนกันนะ เราต้องกลับมาถอดอีกรอบนึงอีก ไม่ได้เอาช้อนมาใช้มีดขูดเลยนะคะ มาดูว่าใช้เวลาทำกี่ <laughs> เป็นชั่วโมงแน่เลยอะ ทำปลาไม่ค่อยเป็นด้วย ไม่รู้มีดคมหรือเปล่าด้วยซ้ำนะเป็นไง ผ่าท้อง ผ่าท้องปลา มีดไม่คมเลย เอาข้างในออก โอ้ยมีไข่ด้วยนี่ นี่มีไข่ด้วย ใช้เล่มเดียวกันนี่แหละ ทั้งขูดทั้งอันนี้ ดูดิมีไข่ปลาด้วยอ่ะ เห็นไหมไข่ปลา เอาทิ้งเลยนะคะ น้องไม่ใช้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวล้างยังไงมันก็หลุดออกหมดอยู่ดีนะคะ โอเค ดูท้องข้างในดำมากเลยอะไม่เป็นไรเนาะ ใส่ไปก่อนนะคะ ถอดเกล็ดต่อ กระเด็นไปทั่วแน่นอนเลยวันนี้ โอเคนะคะตอนนี้ขอตัวถอดเกล็ดก่อนเนาะขออนุญาตถอดเกล็ดก่อนเดี๋ยว ถอดเกล็ดเสร็จแล้วเราจะไป จะมาให้ดูตอนที่ว่า แล่ถอดเกล็ดแล้วแล่เสร็จแล้วนะคะจะไปหมักไว้สักแป๊บหนึ่งกระเด็นใส่หน้าตัวเอง สักแป๊บหนึ่งเพื่อที่ว่าจะเอาไปตากพัดลมนะไม่ได้ไปตากแดดตากพัดลมให้มันแห้งค่ะโอเคนะคะ ทำอันนี้นะถอดเกล็ดแล้วก็ อันนี้เสร็จแล้วนะผ่าเสร็จแล้วนะตอนนี้คือมาทำขั้นตอนการล้างนะคะนี่คือผ่าครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ย อาจจะออกมาไม่สวยหน่อยนะคะไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะมาล้างปลากันค่ะมาล้างข้างในปลา โอ้ชิม เบาน้ำลงหน่อยน้ำกระเด็นนะคะข้างในปลาแบบสกปรกมากล้างก่อน อันนี้คือล้างเพื่อที่ว่าจะเอาไปหมักใส่เกลือกับกระเทียมไว้ก่อนนะคะ จะได้เอาไปตากพัดลมได้นะ อาจจะดูแบบ ไม่สวยงามนิดนึงนะคะผ่าครั้งแรกเนาะ ล้างทำความสะอาดดีๆ มือใหม่หัดทำนะคะ เมื่อกี้ขั้นตอนที่ว่าให้ทำให้ดูแค่ตัวเดียวอะ่ะ เพราะว่า อะไรนะ มันยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เอาแค่ตอนนี้แบบ มันจะใช้เวลาเยอะเกินด้วยแหละ โอเค เรียบร้อยนะคะ มาดูตอนนี้เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะน้ำปลาเยอะเกิน นี่นะคะปลาที่ทำเสร็จแล้วนะคะค่ะ นี่นะคะตอนนี้คือน้องได้อันนี้เสร็จแล้วเนาะล้างเสร็จแล้วเอา เกลือมาหมักไว้ก่อนนะคะดูเกลือเนาะ ใส่ไปเยอะๆเพราะมันมีหลายตัว ใส่มือเลยโอเค ทาอย่างนี้เลยแล้วกัน เอาด้วยโอ้โห โดนไปละหนึ่งรอบ โดนเบิดโดนเบิดเค็มไปเว้ย ใส่เกลือเยอะขนาดนี้ โอเคนะคะทาเกลือเสร็จแล้วก็ไปตาย อันนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว นี่นะปลาเราปลาน้องนะคะ ขยับไปนิดนึงเนาะมันจะได้ตากได้ ครบ ทุกตัว อันนี้เกลือไปกองกระจุกอยู่ตรงนี้ทำไมนะจับไปรู้สึกมีแต่เกลือไปกองอยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่ โอเคนะคะ นี่นะคะปลาน้องนะ โอเคนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าเอาไปตากนะคะ อาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะคะ